เฮ้ย เฮ้ย เอาออกมา เอาเสื้อจากปากเร็ว เอาเอาเอา เอามัวตัวแล้วเอาเอาเอา ใครจูงใครเนี่ย โอ้ดูอีโอ้ยไปไกลเลย มานี่มา เร็ว ไป เอามา มาเร็ว เดินมาเดินมา เดินเดินมาเดินเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาเองเดินมาหามา พี่ติครับมาเลย ดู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  ใครลากใครเนี่ย เดี๋ยวหมาล้มแล้ว หมาล้มแล้วโอ้คนก็ล้มด้วย เดี๋ยวมานี่มา อาติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ <laughs>